พระสัมมัชชนเถระ พระเถระกวาดวัดตลอดทั้งวัน พระบรมศาสดาปรารภพระสัมมัชชนเถระว่า ผู้ไม่ประมาทย่อมยังโลกให้สว่าง พระเถระนั้นไม่ทำเวลาให้เป็นประมาณว่าเช้าหรือเย็น ย่อมเที่ยวกวาดอยู่เนืองๆ วันหนึ่งได้ถือไม้กวาดไปยังสำนักพระเรวตเถระ พระเรวตเถระได้ให้โอวาทแก่พระเถระว่า ธรรมดา ภิกษุเที่ยวกวาดตลอดเวลาไม่ควร การที่ภิกษุกวาดแต่เช้าตรู่และบิณฑบาตจึงควร เมื่อพระสัมมัชชนเถระตั้งอยู่ในโอวาทไม่นานก็บรรลุอรหัตผล ภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระบรมศาสดาให้ทรงทราบ พระบรมศาสดาตรัสพระคาถาว่าบุคคลใดประมาทแล้วในกาลก่อนด้วยการทำวัตรหรือด้วยการสาธยายเป็นต้น ภายหลังยับยั้งอยู่ด้วยสุข ซึ่งเกิดแก่มรรคผล ชื่อว่าย่อมไม่ประมาท